นะ Music Guru โดยผู้รู้ตัวจริงนะครับคำถามเรื่องดนตรีเดี๋ยวเราให้ศิลปินตอบให้สดๆนะบัดนี้นิวจิ๋วอยู่กับเรานะครับ
ค่ะ
ก็มีคำถามครับน้องส่งมาถามว่าพี่นิวพี่จิ๋วมีวิธีการร้องเพลงแนวประสานยังไงคะเพราะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อื
อืม
ม
เอาจริงๆเนี่ยนิวอ่ะชอบชอบฟัง
ถามเครียดเลย
<laughs> เราต้องตอบเป็นทางการ <laughs> คือเรานิวอ่ะเริ่มจากการร้องเพลงที่
แล้วแต่เลยครับเต็มที่ครับ
ชอบฟังเพลงที่มันมีเสียงประสานบ่อยๆ
อ่า
จนเราชอบพอเราชอบแล้วเราจะรู้ว่าเออลายนี้เป็นเสียงนี้เสียงนี้มันจะแยกกันอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอทุกวันเนี้ยถามว่าโน้ตอะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้นะแต่มันเป็นความรู้สึกเพราะเราฟังเยอะ
อ่า อ่า
ฟังเยอะจนชินแล้วมันก็รู้สึกไปถึงข้างในอ่ะ
อ่
อ่า
อืมแต่นี่
า
ว่าถ้าว่าว่าถ้าเสียงนู้นเขาเต็มมาเราจะไป
เราเป็น
ครับ
under ยังไง
อ่
ใช่มันจะ
ให้เป็นอีกคีย์
า
อัตโนมัติ
หนึ่งที่ไม่ไปทับเขา
ใช
ใช่
แล้วไปทำให้เขาแน่นขึ้นอะไร
่
ใช่
อย่างเงี้ย
ใช่
ทำได้นะคะคือฟังเยอะๆค่ะ
อ่า
ก็ฟังเพลงนิวจิ๋วอะค่ะ
อ่า
ครับ
<laughs>
แล้วได้เรียนรู้เอง
ใช
ดีเขาเขาไม่ทำแบรนด์นี้เองด้วยไม่งั้นแบบขายกระจายอะ
่ ฮะ
แบรนด์อะไรครับ
จริงครับ
อ๋อเสื้อผ้าใช่ไหม
ใช่ ของของของจิ๋วของจิ๋วยังไงสไตล์ของ
<laughs>
ก
จิ๋วฟังเย็อะๆเหมือนกันหรือว่าไง
จริงๆก็ถ้าจะเริ่มต้นจากการที่เราแกะแบบว่าโน้ตคู่เสียงอะไรเงี้ยจิ๋วว่าเริ่มจากการฟังก่อนละกันค่ะแล้วก็เอ่อค่อยๆแบบจะจะค่อยๆแยกออกว่าอันนี้มันเป็นคู่ประสานนะอันนี้มันเป็นลายที่เราอาจจริงๆอาจจะได้คิดลายอื่นที่พอเราฟังจนคุ้นชินว่าเออ
ครับ
อ่ะฮะ
ลายนี้มันมีคู่นี้เราอยากจะไปลองไปเสียงนี้ดูอะไรเงี้ยค่ะมันค่อยๆค่อยๆคิดต่อดู
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องมีสติคือเวลาเราร้องเราร้องเราร้องของเรานะอย่าไปทับเขาอะไรเงี้ย
อันนี้บอกตัวเองใช่ไหมคะ
ด้วยด้วย
คืออย่าอย่าสนแต่ตัวเองอย่างเดียวต้องสนคน
เอาละครับเป็นช่วงความในใจครับคุณผู้ชมครับสนุกตรงนี้แหละฮะ
ที่ร้องด้วยกันด้วย
แล้วอย่างนี้
ชอบตรงนี้แหละครับ
แต่ว่าพอเรา
ค่อยๆออกมาเรื่อยๆครับจิ๋วครับ
พอเราแบบ <laughs> พอเราร้องของเราเงี้ย
แม่ยุเหลือเกิน ครับ
แต่เราอย่าร้องแบบอย่าอย่าต่างคนต่างร้องแบบมากๆนะ
ต่างคนก็
อ่า
คือ
มันจะ
ร้องตะโกนแข่งกันเงี้ยมันจะ
ไม่ได้
อ่า
มันจะต้องแบบ
smooth กันอะ
คือหูข้างหนึ่งเหมือนฟังของเพื่อนไปด้วยว่าเพื่อนแบบดังเบาขนาดไหน
อ่า
อ่า
อะไรเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะมีลายของเราเองที่เราต้องส่งเสียงออกมาให้มัน
อ่า
balance เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือหูต้องดีด้วย
ก็คือแม้ว่าจะไป under ให้เขาไปประสานให้เขาแล้วก็ต้องฟังเขาเป็นหลักอีกต่าง
ใช
ใช่
หากด้วยเพราะบางทีเขา
่
ใช่
อาจจะร้องหลบหรือว่าเบาในเนื้อนั้น
เราก็ต้องหลบตาม
ใช่
เออถ้าเรายังยังดังอยู่ก็มัน
มันก็
ไม่พอ
จะกลายเป็นแบบ
จะ กลายเป็นเราจะไป show off แทนไม่ได้เราก็ต้องผ่อนเบา
ไปทับเขา เออและไอ้ลายประสานมันจะเป็นลายที่ถ้าฟังเต็มๆตัดเสียงร้องหลักออกมันจะเป็นลายที่เพี้ยนๆเวลาฟัง
ครับ
มันก็จะฟังยากนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ย
คือมันต้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ค่ะถูก
ไอ้อย่างนิวจิ๋วเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราแบ่งแบบว่าคนนี้จะร้องโน้ตนี้อะไรอย่างเงี้ยทำยังไงฮะ
อืม แบ่งยังไงจริงๆคงจะแบ่งก่อนเวลาแบบร้องโชว์ที่แบบว่าโอเคเราดูในเขาเรียกว่าโทนเสียงแบบ range ของมันถ้ามันสูงมากจิ๋วก็จะแบบโอเคเอามาเลยเดี๋ยวจิ๋วเลือกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อ๋อจิ๋วจะถนัดเสียงสูง
เพราะว่า
ใช
มากกว่า
เรามีอุ่ณหภูมิเสียงที่แตกต่างกันนี่
อื มของนิวจะ
ฟังจากการพูดอะค่ะเสียงไม่สูงเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม แหมเถียงด้วยลำบากเลยโทน
<laughs>
นะ
เสียงประมาณนี้เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะ ไปที่คำถามต่อไปนะครับ
ค่ะ
อยากให้พี่นิวจิ๋วสอนร้องท่อน improvise ตอนจบหน่อยค่ะชอบมาก
โอ้โห
โอ้โห
อืม
ถ้าเป็นเสียงเสียงหลักก็
ครับ
นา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  อ่ะโอเคนะ
อันนี้ประสาน
พอใส่ประสานปุ๊บ
อ่ะ
นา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 
นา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 อ้าวคนละคีย์เดี๋ยวนะคะ
นา โอเคหนึ่งสองสาม นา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 
นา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  เหมือนจะคนละคีย์
เหรอ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
ค่ะ
นั่นเองนะเพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกก็ต้องเรียกคู่ของคุณอ่ะมาฝึกไปด้วยกันต้องไป
ค่ะ
เช็คคีย์กันก่อน
ในทางเดียวกัน
ค่ะ
นะ
เอออารมณ์ประมาณนี้นะเป็นไม่ได้ร้องให้เดี่ยวสบายกว่าเยอะเชื่อผมเดี๋ยวไปประสานกันเยอะเลย
ครับ อ่ะนี่ก็พอ
นะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาดีกว่า
หอมปากหอมคอก่อนละกัน
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี